สมมุติว่าเราเห็นคนเขาทำบุญน่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีโอกาสจะทำบุญนั้นนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ครับเรื่องนี้เลยก็ง่ายๆเลยนะครับเราสามารถทำอนุโมทนาบุญได้นะครับในส่วนของอนุโมทนาบุญเนี่ยก็เหมือนเราได้มีส่วนร่วมในบุญนั้นๆเลยนะครับซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกไว้เลยว่าเรื่องของอนุโมทนาบุญเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถได้บุญเนี่ยประมาณหลายเปอร์เซ็นต์ของการทำบุญนั้นๆครับ
อนุโมทนาในใจก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับขอให้เราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในบุญหรือโมทนาบุญกับคนที่ทำความดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ใน บุญกิริยาวัตถุสิบเนี่ยครับอนุโมทนาบุญก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถใช้ปัญญาเนี่ยครับทำในสิ่งง่ายๆก็คือว่าวันนี้ คนทั้งโลก ทำความดีนะครับทำความดีต่างๆเนี่ยเราก็โมทนาบุญ
โมทนาบุญได้
กับทุกๆบุญนะครับที่ที่ทำนะครับผม
อ๋อค่ะคนนั้นได้ทำคนนี้ได้ทำหรือเราเห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆแล้วก็โมทนาบุญในบุญนั้นๆได้
ครับผม
เป็นสิ่งที่ดีเลยนะคะวันนี้ก็ขอให้คุณคุณทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นคลิปของเราสองคนนะคะร่วมโมทนาบุญไปด้วยกันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จค่ะค่ะฝากติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะส่งคอมเมนต์มาแนะนำช่องเราได้นะคะ